กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องป่าสู้ผู้สู้คนจ้า มึงเจ้าเห็นสวนผักข่อยบ่พี่น้อง ป่าได้อนั่นป่าได้อค่ะเด้อลาดฝากอยู่นี่เด้อค่ะเด้อบ่แม่นงูเหลือมหรืองูหลามเด้อพี่น้องเด้อมามื้อนี้มาดามสิมาเมียง เมียงป่ากับ เส้นมาม่าพี่น้องจ้า ขนมเส้นนั้นบ่ได้ต้มต้มมาม่าแทน <laughs> มาพี่น้องหิวข้าวพี่น้องจ้าเมียงเลยค่ะปลาซาบะน้ำจิ้มกะ อ่าน้ำจิ้มสุกี้ใส่ บักพริกใส่กระเทียมพี่น้องนี่ ใส่บักพริกใส่กระเทียมเด้อค่ะเด้อถ้วยมันสิแข็งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเออนั่นเห็นบ่คะใส่บักพริกใส่กระเทียม มาแซ่บๆพี่น้องจ้าเห็นแต่โตปลาเกาแล้วเนาะ อืม มามาผักกะสิมีต้นหอมลี่อยู่พี่ผักซี่ฝรั่งกะลี่อยู่พี่ผักกาดขาวห่อโหลดพี่น้อง นะคะผักกับเมียงนั่นแหละพี่น้องจ้ามักผักอีหยังกับเมียงโหลดค่ะ เส้นขนมเส้น นี่โอ้บ่ <laughs> เส้นมาม่าพี่น้องบอกผิดโอ้หิวข้าวแห้งพี่น้องจ้าจนว่าสั่น จนว่าสั่นแล้วพี่น้องอื้อ ขอดึงมาตัวหนึ่งได้ค่ะป่าเด้อ ตัวนั้นโซ่ไว้นั่น ตัวนี้ดึงมาพี่น้องม้วนพี่น้องม้วน เห็นบ่คะเห็นอยู่ไกลๆเก่าแล้วเนาะ มาพี่น้องมาอืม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  อืม จับพี่น้อง อืม ปลาไม่ด่านเอามันนี่ เครื่องนึงแล้วค่ะเรือตะมันขึ้น ไปเสร็จมาม่าแล้วมาดามก็เอา ผงปรุงมาม่าใส่น้ำมอยหนึ่งพี่น้องพี่น้องบ่เห็นข่อย ข่อยก็บ่เห็นพี่น้องโอ้บ่เห็นหอยน้ำจิ้มข่อยอื้อ อื้อ นั่นน่ะอือ เดี๋ยวเห็นอยู่ดอกเนาะโอ้ยมันจะไหลลงพี่น้อง สร้างหัวมันถอด หัวมันเป็นน้ำจิ้มมัน สุกี้ใส่พริกใส่กระเทียมซอยลงไปพี่น้อง แล้วก็ปรุงรสอีกเทียนึง แล้วตะมักตามใจชอบ เมนูนี้คือตามใจเลยค่ะ เสร็จมามาเอาเครื่องปรุงลง ผสมน้ำน้อยหนึ่งพี่น้อง แซ่บ ขอบอกเลยค่ะ เมียงคำใหญ่ๆตาสวดๆรส คำจอยวิทมีดาเล้ง กินบ่ที่รัก
บ่
อืม แซ่บพี่น้อง หัวหอม มันนี่
<laughs>
โอ้พี่น้องจ้ามาดามหิวข้าว ข้าจะเห็นนั่นเห็นนี่อยู่ อืม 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 ตาเลยค่ะ แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บเด้อ อืม ผักสลัดบ่มี ผักกาดขาวแทนเลย แซ่บพี่น้องจ้า บ่นเลยค่ะคำยังไงบ่อยากอายสร้าง สร้างมื้อนี้มาสามคนของมื้อนี้ ผู้หนึ่งเพิ่นมาฉาบ อ่าอ่าฉาบฝ้า ผู้หนึ่งเพิ่นมาฉาบฝ้า อืมแซ่บพี่น้องจ้าบ่เห็นน้ำจิ้มบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเนาะเอ้า ม่วนค่ะพี่น้องคำยังไง อืม อืม อืมอืม อืม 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 คำใหญ่แห้ง เมี่ยงนี่ กินคำหน่อยมันก็แซ่บตัวพี่น้อง คำยังไง ปลาซาบะแซ่บ คือปลาทูเฮาน่ะ ไม่ได้มักตัวจ้ะ ผักตีแขวตีข้างเลยว่ากันเด้อหิวข้าวแห้งจนบ่ได้ทาปากพี่น้องเอ้ย ก็สิหิวข้าวนี่ อ่านเพราะว่า ซอยสามีสมกอกน้ำพี่น้อง นะคะ อืม แบตโทรศัพท์ก็เสมอ เปล่ากินก่อน แล้วแบตถึงหมดนี้จากพี่น้อง <laughs> แม่ดามขอขอบคุณสุภูทุกคนนะคะเด้อ ที่กดติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ดามเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ มากินเมียงปลาน้ำกันมา กระเทียม ตอนใหญ่ๆ อืม อืม บีพี่น้อง บีป่า เนี่ย ดูจัง อืม บีมาใส่จาน น้ำบางตามาหลัง หิวแห้งพี่น้องเลย สามีเห็ดอัน ใส่ลงไปพี่น้อง อืม ยุ่งเหี้ยงกับบ่อืดนะเห็ดได้พี่น้อง กลับไปหาพี่หาน้องตากันจะบ้ากันได้ค่ะเด้อ เรสซีเรียสเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ด YouTube ใจเย็นๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องจ้า จะไปซีเรียสกันทั้งซีเรียสทั้งซีเฮ็ด คลิปออกมาแล้วมันบ่ มันบ่เป็นธรรมชาติ นะคะเฮ็ดไปแบบ สบายๆนะพี่น้องจ้า นี่ สร้างเลียวเบิงคอยเลียวเบิงสร้างก่อน อืม อืม หาน้ำหน่อย แล้วการ ช่องมาดามก็คือว่าได้ค่ะเด้อ สิมีคลิปดอกไม้คลิปอัปเดตนู่นนี่นั่นไปนั่นมานี่แน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กินอย่างเดียวเด้อ เพราะว่าหานังเทีย ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้แล้ว มัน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 บ่มีเวลาพี่น้องหานังเทียมันบ่มีเวลาสิกินนะพี่น้อง <laughs> มันต้องฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดซอยกันจังซี่นะคะ อืม อือหือ อือหือ เป็นอย่างห่วยๆ มาดามเอามาใส่จานนี้เด้อค่ะพี่น้องมีจานรองอีกเทื่อนึง กินอีหลีเด้อพี่น้อง บ่ได้ไข่ออกเลย <laughs> อืม มันเผ็ดยำถือปักพริกกระเทียม นี่หน่อยพี่น้องนี่หน่อย อืม กันหมดแก้วของ แซ่บๆดาริ่ง
Yeah,
อือหือ บ่กินน้ำข่อยบ่ พวกข่อยกินน้ำขึ้นปลาตำบักหุ่งให้ตำบักหุ่งตำไทยใส่บักพริกเม็ดนึง ให้กินกับปลานี่นะคะบัดนี้ปลามันเหลือ มื้อนี้แม่มาดามกันเลย เมี่ยงซะเลย นะพี่น้องตอนแรกว่าสิป่นแล้วป่นก็กินไปแล้ว คิดจะกินเมี่ยง กับเส้นมาพี่น้องโอ้ยย่อยย่อย อืม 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 นั่งป่า อืม ปวดให้เริ่มเสื่อมเนี่ยก็จะว่ากันเด้อ พี่น้องถ้ากล้องมันตัดไปแปลว่า โทรศัพท์ไม่ดามแบตหมดเด้อ ผู้ใดบ่แซ่บมาดามแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการรับชม ถามถ่ายแนะนำมาได้ใต้คลิปเลยจ้ะ คอมเมนต์ นะคะตอบจ้าตอบเร็วแต่ก็ตอบแน่ๆ บางคลิปมาดามไม่ได้ตอบ แต่ว่ามาดามกลับไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้หัวใจเราก็กลับไปเลยค่ะ กลับไปหาพี่น้องเลย อืม อืม คุณนะพี่น้องเมื่อไปแล้วเครื่องโตแล้ว ลุยตัวไหม เฝ้าน้ำมัน เวลากับเฝ้าเฝ้าน้ำมันแบตที่เมื่อกับเฝ้าเอา นั่งแต่บอท่านเฝ้าน้ำผัวมา อืม เสียบ กินจะเสียบมากๆกับเสียบแล้วพี่น้อง เพราะว่ามาดามห้อยเคียงปรุงลง พี่น้อง ปลาแซ่บแซ่บโอ้ยโอ้ย อืม ทั้งกระเทียมทั้งหอม กินมันโหลดพี่น้องช่วงนี้มาให้ในพ่อไผ่ <laughs> กินได้ ถ้าไปพ่อหมูฝรั่งน้ำกันละโอ้ยกินกระเทียมพี่น้องเอ้ยบ่อยากผัก ลูกออกกำลังกายทวนๆอยู่แม่นั่งกินเซ้ยหรอค่ะ พ่อกับพี่น้องข้างนอกข้างนอก แบบว่าเหมือน แต่เวลาไปไกลแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณพี่คุณน้องคุณผู้ทุกคนเด้อค่ะมันติงแน่กล้องติงแน่กระโทษด้วยค่ะเด้อมื้อนี้มาดามหิวข้าวอีหลี หิวข้าวจนว่าสั่น เดี๋ยวมาดามไปกินต่อพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มาดามน้ำเลยนะคะเด้อบ๊ายบาย
Madam Nuch ยู เค นะขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและ subscribe นะคะ